ไทยก่อนนะที่เขาบอกว่าจุดจบหรือจุดสลบรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
หนึ่งชั้นสิบสี่
ชั้นสิบสี่นี้จะทำให้ทักษิณตัดสินใจว่าจะเข้าคุกหรือจะหนี
อันนี้อันนี้ความเห็นคุณไตรกรนะอ่ะเรื่องที่สอง
ครับ ก็พนันออนไลน์
อ่า
เพราะคนเนี่ยนะ เอาตามสำรวจนะครับน้อยมาก เพราะเขาเห็นพิษภัยของการที่ประเทศนี้ติดพนันเป็นผีพนันครึ่งประเทศมันจะเกิดอาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้นค้ายาเสพติดสุดท้ายบ้านเมืองมันจะเหลวมันจะพังมันจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวมันจะเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมไง
แยกไหมระหว่างพนันออนไลน์ที่มาทางโทรศัพท์ที่ที่มอมเมาประชาชนทุกวัยทุกเพศได้ทุกวินาทีกับบ่อนคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์แยกกันไหม
พนันออนไลน์เขาจะเอาก่อน
เลวร้ายกว่า
เออเลวร้ายกว่าแล้วต้องตำหนิรัฐบาลนี่รัฐบาลบอกว่ารู้หมดนี่ว่าใครเล่นออนไลน์ทำไมไม่ไปจัดการน่ะทักษิณเป็นคนบอกเองว่าโทรศัพท์เบอร์ไหน กดเล่นออนไลน์แล้วทุกวันนี้จะต้องลงชื่อตัวเองในการใช้เบอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
รู้นี่ใครเล่นทำไมไม่จัดการ
แล้วคำว่าไม่ต้องไปทำประชามติหรอกนี่มันเรื่องของสภาถ้าอันนี้จะยิ่งเพิ่มเพิ่มน้ำมันไปในกองไฟไหม
อันนี้เป็นการพูดที่ไม่รับผิดชอบของโมฆะบุรุษ <laughs> โมฆะบุรุษโมฆะบุรุษชื่อภูมิธรรมเนี่ยเออ
วันนี้คุณพูดคมมากเลยนะเป็นความพูดที่ไม่รับผิดชอบ
ใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเซลล์ที่เล็กที่สุดก็คือครอบครัว คุณอนุญาตให้คนติดการพนันอย่างถูกต้องตามกฎหมายในครอบครัวนี่มันล่มสลายแล้วนะครับ
อ่า
ไฟไหม้ยังเหลือที่ดินนะถ้าเป็นผีพนันไม่เหลือทั้งบ้านไม่เหลือทั้งที่ดินไม่เหลือทุกอย่างครอบครัวล่มสลายนะ
คือผมถึงบอกพยายามย้ำกับคุณผู้ชมที่ดูเรื่องนี้ต้องเคลียร์หลายครั้งว่า คุณต้องแยกสองข้างก่อน Entertainment Complex บ่อนการพนันที่เป็นตึกเนี่ยก็ว่ากันไป
ครับ
ไอ้นั่นเนี่ยคุณไม่พาลูกหลานคุณไปเขาก็ไม่ติด
ครับ
แต่ไอ้การพนันออนไลน์ในสายตาคุณไทยกรเนี่ย
อันตรายที่สุด
เลวร้ายที่สุด
ครับ
อ่าต้องทำประชามติหรือควรจะล้มเลิกไปเลย
ไม่ควรมีซะด้วยซ้ำ
ไม่ควรคิดเลย
เออรัฐบาลต้องปราบสิครับเพราะว่ามันเข้ามาทุกมือถือนี่ใครถือโทรศัพท์เบอร์ไหนทุกคนก็รู้อยู่แล้วไปเล่นก็ตามไปที่บ้านดิมันจะยากอะไร
อ่า
หน่วยงาน กระทรวงดีอีกสทชและตำรวจไซเบอร์ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเรื่องนี้
ครับ ความหมายคือ Entertainment Complex ก็ว่าไปไอ้นั่นว่ากันไปแต่พนันออนไลน์ไม่ควรจะคิดเลยควรจะปราบด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ไม่ใช่คิดจะเอาขึ้นมา
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ไม่มีประเทศไหนเขายอมให้เป็นเรื่องถูกกฎหมาย
ประเทศที่เอาถูกกฎหมายนะอย่างการพนันแทงบอลในอังกฤษตอนนี้เขาก็พยายามจะหาทางเลิกเพราะมันทำให้สังคมของเขาเนี่ยมันนำไปสู่แหล่งเพาะอาชญากรรมมันจะเริ่มตั้งแต่ลักวิ่งชิงปล้นค้ายาเสพติดปล้นหนูแล้วก็โอ้โห
ทุกอย่างที่คุณผู้ชมคิดได้แล้วครับขายตัวขายยาลักวิ่งชิงปล้นฆ่ากันตาย
ครับ ครับมัน มันเละอ่ะสังคมมันจะเละ
ทุบหัวพ่อตีหัวแม่ได้หมด
ครับ
ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถือเป็นจุดสลบของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นเลยไหม
ครับ ใช่แต่เขาต้องรีบ
เดี๋ยวคำว่าเขาต้องรีบคือเขาไหน
เขาก็คือทั้งเขาทักษิณทั้งเขาเพื่อไทยทั้งเขาแพทองธาร เพราะว่าสถานการณ์มันจ่อไง มันต้องย้อนกลับไปดูที่เรื่องชั้นสิบสี่ มันจ่อมามันจ่อการเปลี่ยนแปลงมาเพราะนั้นเขาต้องหยิบสดอะไรที่หยิบได้ในตอนนี้ประโยชน์อื่นใดอะไรที่เอาได้ต้องเอาก่อน
อะไรที่หยิบสด
อ่ะ
ประโยชน์อื่นใด
เอาก็นี่ไงเขาเรียงแถวมาสิครับขึ้นทะเบียนใครจะเว็บพนันออนไลน์จะมาขึ้นทะเบียนมันมาขึ้นแบบมันขึ้นเฉพาะบนโต๊ะหรือมันขึ้นใต้โต๊ะด้วย
คุณ คุณคุณพูดอย่างกับว่าตอนเนี้ยคือพูดง่ายๆนะพออะไรที่ผ่านปั๊บ ค่าเซ็นมีหมดทุกอันเลยหยิบสดหยิบสดอย่างนี้เลย
เอาต้องหยิบสิครับเพราะอะไรเพราะ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่รู้อยู่แล้วว่าใครทำแต่ไม่เคยจับได้เลย จับตัวหนึ่งแต่อีกร้อยตัว ตามปกติ
อ่ะอย่างนั้นผมถามเลยอ่ะคุณไทยกรไหนๆก็ไหนๆคณะหลอมรวมเนี่ยชอบมีข่าวลึกๆอยู่เรื่อย ข่าวลือว่า เจ้าพ่อการพนันออนไลน์และนายหน้าติดต่อบ่อนคาสิโนมาแล้วจริงไหม
ตอนนี้มี ตอนนี้มีสี่คน คนที่อยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งเป็นนักการเมืองสีเทา อ่าตอนนี้ก็จะเรียกเอเย่นทั้งหมดมาเข้าแถว ที่มีออกข่าวไปนะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นหนุ่มคนใกล้ชิด ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์เกิดที่สิงคโปร์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณกล่าวหาอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เขาใกล้ชิดกันแต่ว่าใกล้ชิดขนาดไหนผมไม่รู้ไงอ่า
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนรู้ว่าใกล้ชิดกันเพราะว่าคนที่ไปเยี่ยมนี่ก็จะเห็น
รู้จักกันเอางี้คำนี้ดีกว่าอ่ะ
อ่าค่ะอ่า เกิดที่สิงคโปร์ถือสัญชาติฮ่องกงและกัมพูชามีธุรกิจที่กัมพูชา คนที่สองนะแล้วก็สามสารวัตรซัว
คุณออกชื่ออีกแล้วนะ
เออ เออสารวัตรก็หนีคดีอยู่อ่ะ
อ่า
อ่าแล้วคนที่สี่ก็ ผู้ยิ่งใหญ่ของรัฐบาลไง
แต่ เอาคนที่สามนะขออนุญาตถามให้ลึกกว่าเดิมเลย
อืม
ผมก็เห็นแล้วล่ะคลิปคุณสนธิคลิปของผู้ดำเนินรายการอะไร
แล้วก็เข้ามาครับก็มีคนไปรับ
เอ้าเขามีคดีติดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็รับมาคุยกับผู้มีอำนาจตัวจริงของรัฐบาลอธิบายให้ฟังว่าถ้าทำอย่างนี้จะได้อย่างนี้จะได้อย่างนี้อย่างนี้มีใครบ้าง
ฝากร้อยแถมร้อย
ครับมามาสอนหน่อยไหมถึงเออครับเอามาสอนที่กรุงเทพ
ที่เขาพูดอ่ะ เอามาสอนอ่ะเอาจริงไหมอันนี้จริงไหม โอ้โห
ก็ประเทศนี้เราปกครองด้วย วิถีโจรไง
มันเป็นข่าวลือนะคุณไทยกรฟันธงเลยเหรอว่าเกิดที่กรุงเทพคนนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้
โอ้ย ตำรวจเป็นคนพามาภายใต้คำสั่งที่สำคัญ
โอ้โห
อืม
สรุปว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวนี่ถึงคอหอยทั้งนั้นเลย
ครับเขาถึงรีบไงเพราะว่ากรณีชั้นที่สิบสี่นี่มันจะทำให้เขา ตัดต้องตัดสินใจไง
โอ้โหคุณผู้ชม ฟังแล้วอึดอัดมาก
มันต้องหยิบก่อนตอนนี้
เดี๋ยวนอกจากหยิบสดแล้วนะ
นะครับ
เอาผมถามต่ออีกเลยก็แล้วกันเหลือนิดนึงช่วงนี้นะแล้วเอาพายถือว่าเป็นจอกคอหอยไหม
อันพายนี่ คนร้องเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกวุฒิสภากับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องห้าสิบคน สมาชิกวุฒิสภาต้องยี่สิบคนสามารถยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้
ร้องว่า
ว่าขาดจริยธรรมคือจริงอ่ะขาดจริยธรรมอยู่แล้วฮุบเอาที่ดินวัดไปเป็นของตนเองไม่ขาดจริยธรรมได้ยังไงคุณปารีณาไกรคุปได้รับมรดกเป็นที่สปก.ตัวเองไม่รู้ยังขาดจริยธรรม กนกวันวิลาวันไปซื้อที่สุดท้ายซื้อมาถูกต้องแต่ว่าที่ดินนี้ปลูกลุกป่าสงวนก็ขาดจริยธรรมตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนี่รู้ทั้งรู้ว่าที่ดินนี้เป็นของวัด
เป็นป่าสงวน
ยังถือครองมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนอายุสามสิบเก้า
อันนี้อันนี้คือเรื่องของคุณแพทองธารละนายกรัฐมนตรี
ขาดจริยธรรมขาดจริยธรรมแต่ปัญหาคือว่าสสคนไหนจะเซ็น
ถือ ถือเป็นจุดสลบ อีก
อันนี้จุดตายเลย แต่ว่า มันปัญหาก็คือสสคนไหนจะเซ็นสมาชิกวุฒิสภาคนไหนจะเซ็นเรื่องมันอยู่ที่กกตอยู่กกตก็ไม่ส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสักทียึกยึกยักยักอยู่นั่นแหละ อืดยิ่งกว่าเรือเกลือ
เข้าใจแล้ว แต่ฟังแล้วขออนุญาตนะ
ครับ
คือคือสมมุติผมเอาใจช่วยคุณทักษิณกับคุณแพทองธารนี่อึดอัดมากนะ